แล้วมันเป็นเครื่องของอะไรคันนี้
เครื่องของ CBR 1,100
โอ้ โห นี่คือ Sonic 1137
CC ครับ
ซีซีแกมันเสียสติไปแล้ว
ซื้อ R1 มาทั้งคันเพื่อมาเอาชุดหน้าครับ
หนูลำลูกกา บิ๊กไบค์สี่สูบ ใส่ท่อหนู ลำลูกกาเกินไปมุ้ย
ลำลูกกา
สวัสดีครับ กูเอสโมโต แค่จะบอกกันให้รู้ว่าช่องกูไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้ใหญ่โต แค่เป็นช่องรีวิวที่ชอบคุยโว skill มีเอามาพูดเนี่ยเอามาคุยโชว์ไม่มี say no ไม่เคยโลเลยพร้อมรีวิวให้คุณได้ชมกันถ้าคุณโอเคE to the S
สวัสดีครับ ผมชื่อเต็กครับ ผมขี่โซนิก1,100ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น Sonic 1100 cc ครับ
ผม อยากขี่โซนิกที่มี feel ของรถบิ๊กไบค์ครับ
แต่ทำไมไม่ซื้อบิ๊กไบค์ไปเลยล่ะครับ
ผมชอบโซนิกครับ
สวัสดีครับ S Moto Thailand ครับ วันนี้ PS มาที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็อยู่กับน้อง
เต็กครับ
เต็ก สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โคตรบ้าเลย แม่งโคตรบ้าจริงๆ
ครับ
แกมันเสียสติไปแล้ว
ครับ
เต็ก <laughs> แค่อยากทำเนี่ยนะ
แค่อยากทำเฉยๆครับ
มันหลุดเกินไปวะเต็ก ฮะ
ครับ <laughs> โดดไปสุดเซิร์ฟเลยครับ1,100เลย
โอ้โห แล้วมันเป็นเครื่องของอะไรคันนี้
เครื่องของ CBR 1,100ครับ Blackbird
โอ้ โห ท่านผู้ชมครับ อยากดูรีวิวแล้วใช่ไหม ผมเดินทางมาไกล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ PS นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปคันนี้กันเลย ไปชมคลิปกันเลยครับ เต็ก
ครับ
เกินไปมุ้ย
นิดหน่อยครับ
นายจะเกินไปแล้วนะ กลัวดราม่าไหมเนี่ย
นิดๆครับ <laughs> มีอยู่แล้ว
<laughs> คือแน่นอนประเทศเราเป็นประเทศที่ชอบอะไรที่มันเป็นดราม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราอย่าไปสนใจความชอบของเรา
ครับ
แค่ประกาศให้โลกรู้ว่า มีคนจากเราอยู่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมาดูรถเต็กกันเลยครับคันนี้ครับนี่คือโซนิกพันกี่ซีซีนะ
1,100ครับ
1,100 ซีซีเขาดูตรงไหน
ดูข้างเสื้อครับ
นี่ 1137
ซีซีครับ
ซีซี
ไม่ใช่ความจุน้ำมันเครื่องนะครับ
บ้าไปแล้วขี่ใช้งานจริงได้ไหม
ได้ครับ ผมขี่ไปทำงานอยู่ครับ
ขี่ใช้งานได้จริง แน่นอนถ้ามีคนจะดราม่านะ กับน้องเต็กนะครับว่าเฮ้ยรถแบบเนี้ย ผิดกฎหมายไหมผิดไหมเต็ก
ผิดเต็มๆครับ
แน่นอน
ไม่ถูก <laughs>
ดัดแปลงสภาพ
ครับ <laughs>
ยังไงก็โดน
มองตรงไหนก็ผิดครับ
ผิดแต่ท่านผู้ชมลองมองอีกมุมหนึ่งนะ มันคือการเสนอไอเดียการขึ้นโครงแบบนี้ท่านผู้ชม มันต้องใช้หลักความรู้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
คำนวณแล้วคำนวณอีกแต่เป็นวิชาเดา
ใช้ วิศวกะครับ
วิศวกะกะไหนกะเย็น
กะเช้าครับ
กะเช้า กะแล้วกะอีก
ครับกะแล้วก็อีก
โอ้โห
<laughs>
ท่านผู้ชมผมอยากให้มองเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์นะครับเหมือนอเมริกานะครับมีระบบรถยนต์ที่ดัดแปลงอย่างงู้นอย่างนี้ประเทศไทยไปซื้อแล้วก็อวยเขาเหลือเกินครับ ว่ารถจากอเมริกา custom ช่างฝีมือเก่งๆประเทศไทยเราก็ทำได้ ถ้าส่งเสริมอ้าวท่านผู้ชมมาดูรถกันเลย คันนี้คือโซนิกตัวไหน
โซนิก ตัวแรกเลยครับ
มาดูของแต่งเล็กๆน้อยๆครับแผงคอนี้เป็นของอะไรเต็ก
ของ R1 ตัวเก่าครับ
ยก R1 มาใส่เลยเหรอ
ครับซื้อ R1 มาทั้งคันเพื่อมาเอาชุดหน้าครับ
ข้างงาเอาช้าง
คาช้างเอางาครับ
เออ <laughs> จริงเหรอ
<laughs> ครับ
คุ้มไหมเนี่ย
ถ้าคิดว่าคุ้มไหมถ้าคิดปุ๊บมันจะไม่คุ้มเลย
R1 มันจะไม่หล่อกว่าเหรอ
<laughs> โลกไม่จำพี่ <laughs> ขี่ R1 ใครก็ขี่พี่
ยอม
ใครก็ขี่ได้
มันก็จะมีคนที่สุดโต่งทางด้านความคิดแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมมันถึงจะเกิดสายแปลกในประเทศไทยขึ้นได้ R1 ซื้อมาเท่าไหร่เต็ก
ซื้อมา40,000ครับ
โอ้โห เพื่อมาเอา
ชุดหน้าครับ
ครับผม
แล้วก็คาบูอีกอย่างครับ <laughs>
ชุดหน้าของเขามีอะไรมั่งเต็กพาไปดูหน่อยที่บอกว่าฆ่าช้างเอางา ฆ่าตรงไหนมั่งเอาตรงไหนมั่งดีกว่า
เอาแผงคอเอาโช้คแล้วก็
แผงคอละหนึ่ง
ครับ
โชคมา
โช้ค ล้อครับเบรกล้อเบรก
ชุดล้อมา
ครับชุดล้อ
อะไรอีกอย่าบอกว่าบางคนหน้าก็มา
บางโคลนด้วยครับ <laughs> มาหมดเลยครับ
หมดเลย แผงคอล่างบนคือ R1
ของ R1 เลยครับ
โช้คเป็น upside down
ของ R1
ดิสเบรกคู่ปั๊ม R1
ของ R1 ครับ
แต่สายถักเอิ
ใช่ <laughs> ของเอิญครับ
ญของใคร <laughs> ไม่ยก R1 ไปเลยล่ะมันเข้ากันได้เหรอ
ได้ครับ <laughs>
ทำเป็นเล่นไป 40,000 เอาแค่นี้
ครับ40,000เอาแค่นี้ก็คาบูสองอย่าง
เอาอย่างนี้ซื้ออะไรได้ไหม หาซื้ออะไร R1 แบบนี้ได้ไหมไม่ต้องซื้อทั้งคันได้ไหม
ได้ฮะ
จริงเหรอ
<laughs> ครับ <laughs> ไม่
แต่ไม่ ค่าช้างอย่างเดียวกูไม่เอาอะไร
ใช่ เอาแบบแท้ถอดดีกว่าถอดเอง
ยอม แต่ประเด็นดราม่ามาแล้ว ปั๊มบนปั๊มล่างอะไรเนี่ย
ปั๊มบนงาน A ครับ
<laughs> กี่เอ
ไม่กี่ A ครับอันนี้
นั่นไง อุตส่าห์ค่าช้างตั้ง40,000
ไม่ซีเรียสครับ ใช้ A ได้
หรอ
ครับ
ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึม
รั่วครับ
นะ <laughs> จะพูดให้เขาดราม่าทำไมเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะผมขอเซ็นเซอร์แวบนะชอบอะไรไม่รู้ครับ <laughs> แต่เห็นก็เห็นนะมีรั่วมีซึมบ้างแหละเพราะมันงานเทียม
มีครับ ใช่ครับ
ประกับเขาล่ะ
ประกับก็ มันมากับรถ R1 เนี่ยครับ ผมก็ถอดมายกชุดเลย
ยกชุดใส่ R1 เลย
จาก R1 มาครับออฟรันของตลาดทั่วไปเลยครับ
แท้มั่งเทียมมั่งนะครับ มาทั้งคันแล้วทำไมเรือนไมล์ไม่ต่อ R1 เลยครับ
R1 มาไม่มีเรือนไมล์มาครับ
อ๋อไม่มีเรือนไมล์ดันแต่งมาจ๋าเลย
ครับ ใช่ใช่
ไอเรามาใส่ของอะไรเนี่ย
นี่ก็ของงานเอเหมือนกันครับ
งานจีน
ใช้หน้าเลสครับ
ใช้ China Race China Racing <laughs> พี่ชอบวิธีการถักโครงของแกแกคิดแบบองศามากี่เดือนกี่ปีกี่วันครับเนี่ยแต่
ประมาณ4 เดือนครับวิ่งได้
4 เดือนวิ่งได้นี่คืออยู่กับเขานานไหม
ก็
ทุกวันไหม
หมกมุ่นพอสมควรครับ
ค่อนข้างจะหมกมุ่นเลยนะ <laughs> ดูแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
มีเวลาหลังจากงานก็มาทำ
ใช่ครับทำตอนว่าง
แต่ถ้ามีเวลาจริงๆคิดว่ามันมีต้นแบบแล้วสามารถทำได้กี่วันเนี่ย
2-3 เดือนได้ครับ
คันนี้นะ
ครับถ้ามีเวลาว่างๆเลย
โอ้โห ยอมมาก เหล็กเป็นเหล็กอะไรนะครับ
เหล็กแป๊บธรรมดาเลยครับ
หนาเท่าไหร่
หนา3 มิลครับ
เอางี้ดีกว่า เพียงพอไหม
พอครับถ้าไม่พอขาดไปแล้วครับ
เพราะใช้มา2 ปีแล้ว
ใช้มา2 ปีครับ
คำถามต่อมาเลยลอยมาจากหัวเลยจากประสบการณ์ ที่ แม่งอันตรายต่อชีวิตนะ
อันตรายครับ <laughs> ชอบครับ
แต่ แค่นั้นครับ
ครับแค่นั้นเลย
ถ้าตายกับสิ่งที่ชอบคือ
<laughs> ตายตาหลับครับ
ครับ <laughs> ตามนั้นผมไม่ได้แช่งนะครับ
<laughs>
แต่ถามว่าอันตรายไหมท่านผู้ชมโดยศักยภาพของเครื่องระดับ 1,100 ซีซี
ครับ
แรงกระชากโครงเดิมแม่งยังสูง
ใช่ครับ
แต่นี้มาอยู่ในโครงที่เขาถักขึ้นเองโดยวิศวกรรม
วิศวกะครับ
งมโยธา <laughs> อย่างนั้นปะ
ครับ
กะเอาล้วนๆแต่แม่งออกมาดีเฉยพี่ว่าถ้ามีโปรเจกต์คันต่อไปใช่ไหมเต็ก
ครับ
คันนี้งานถักต้องออกมาดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับต้องสวยขึ้นกว่านี้ครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่นะ ต้องใช้เหล็กกล้ามาจากเหล็กเรือ
เรือไททานิกครับ
ก็เหมาคือซื้อเรือลำหนึ่งเลย
ใช่ครับ <laughs> ครับครับ
<laughs> เพื่อมาถักแค่นี้ ก็เล่นตามนะต่อไป หม้อน้ำเหรอครับเด็ก
หม้อน้ำเป็นของ ZX14 ครับ
ZX14 หม้อน้ำมันใหญ่มาก ใหญ่มากคืออย่างแน่ๆแล้วโต้ลมคือหม้อน้ำอันหนึ่งแหละ
ใช่ครับเต็มๆเลย
เต็มๆเลย มาทีนี้แต่ว่าหม้อน้ำอ่ะไม่มีผลต่อระบบเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าอะไรท่านผู้ชมโครงถักเนี่ยลมสามารถเข้าได้หมดเลยฉะนั้นมีคนถามว่าตอนที่พี่โพสต์พี่ แม่งความร้อนอย่างนี้ไข่ไม่สุกเหรอ
ไม่ถึงก็สุกฮะ
แต่พาว
มีเดียมแรเลยครับ
โหใครร้อนเลยเหรอ
<laughs>
เรื่องจริงไหมเนี่ย
ครับ
เพราะพี่ขับ650เวลาติดไฟแดงนี่แบบ ขานี่แบบแทบจะเต้นบัลเล่เลยของพี่
ใช่ปกติครับบิ๊กไบค์ร้อนทุกคันครับ
คันนี้ก็ไม่ต้องสืบ
ใช่ <laughs> เพื่อความเท่ครับทนได้
ปกติใส่ขาสั้นหรือขายาวขับคันนี้
สั้นบ้างยาวบ้างครับ
สั้นเป็นไง
ก็ร้อนเอาเรื่องอยู่ครับ <laughs> พอช่วยได้นิดหน่อยแต่ก็ร้อนอยู่ดีครับ
ยาวเป็นไง โอ้ระดับ 1,000 ซีซีครับท่านผู้ชม ยอมใจประเทศไทย เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับน่าส่งเสริมน่าสนับสนุนแล้วทำส่งออกขายยังต่างประเทศเลยเนาะ
จะดีเหรอพี่
เอาเหรอ แกก็มั่นใจตัวเองได้ดีกว่าเปิดขนาดนี้โอ้โหเอาเครื่องเป็น
<laughs>
1,137 ซีซีเป็นหัวฉีดหรือคาบู
เป็นคาบูครับแต่เครื่องมันเป็นเครื่องตัวหัวฉีดครับ
เครื่องเป็นหัวฉีด
ครับแต่แปลงเป็นคาบูครับ
เอ้าทำไมไม่ประหยัดหรอ
ชุดไฟได้มาไม่ครบเลยผมก็แปลงเป็นคาบูดีกว่า
อ๋อชุดไฟของบิ๊กไบค์มาไม่ครบ
ครับ
ขนาดซื้อช้างแล้วนะ
ใช่ใช่ตามยากครับชุดไฟรถรุ่นนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันครับ
ครับผม <laughs> มีอะไรอีก หม้อน้ำได้แล้วระบบน้ำมันถังใหม่แน่นอนถ้าเครื่องใหญ่ขนาดนี้
ถังเดิมโซนิกครับ
นั่นไง แล้วมันจะเพียงพอสำหรับคลาส 1,137 ซีซีเหรอเต็ก
ถ้าใกล้ๆก็พอครับถ้าไกล
ระยะสมมติถังหนึ่งเนี่ยของโซนิกเนี่ยไปได้กี่โล
ไปได้กิโลของคันนี้ฮะ
ฮะ
ประมาณ40กิโลหมด
ต่อหนึ่งถัง
ต่อหนึ่งถังครับ
ขับเท่าไหร่
ประมาณ100 120ได้อยู่ครับ
เดี๋ยว120นี่โค้งสั่นเลยนะ สั่นไหม
หน่อยๆฮะ
ใครบอกพี่จิตมีแต่ฉลามไม่ใช่มีแต่จระเข้
ใช่ฮะ
โอ้โหไอ้นี่มีโคตรไอ้เข้ไอ้เขี้ยม สุดประเทศจริงๆแล้วเดี๋ยว โปรอาร์มซะด้วย
โปรอาร์มของ VFR 400 NC 24อ่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงวะ คุณเนี่ยมันเกินมนุษย์ไปแล้ว
ครับ
คุณคือมนุษย์ต่างดาวที่มาจากโลกอื่นปะเนี่ยอันนี้ฆ่าช้างเอางาเหมือนเดิมไหม
อันนี้ซื้อมาเจาะจงครับซื้อ เอามาแค่โปรอาร์มครับ
โดนมาเท่าไหร่ล่ะ
โดนมาโปรอาร์มโดนมา 5,000 กว่าบาทครับ
แต่ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะ 5,000
ครับ
มีตรงไหนแปลงไหม
แปลงก็จะมี ตัดตรงนี้ออกไปหน่อยนึงแล้ว
ไหน
ตรงนี้โบ
อ๋อตัดออกเลย
แล้ว ครับแล้วก็ไปกลึงบีเนียมใส่ตรงกลางครับ
กึ่งมีเนียมด้วย เดี๋ยวนะ ท้ายมีเนียมมาเนี่ย
ท้ายเนียมเลยครับ ของโซนิกกงรุ่นเลย
ไอเดียวนะ ความแข็งแรง มันก็ยังไม่สู้เหล็กเท่าไหร่นะแต่
ครับ
คันนี้เอาจริงๆ2 ปีวิ่งมาแล้วกี่โลเนี่ย ไม่ใช่สายจอดนะทำหมูทำเฟี้ยวหรือเปล่าพี่เดี๋ยวจอดในบ้านอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ดูเรือนไม้ครับ
ฮะ โอ้วิ่งแล้ว299 ครับอ๋อไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ <laughs> วิ่งไป 1,820 กิโล
1,820 กิโลปีละ500โล
ครับ
โดยประมาณ500โลก็ไกลนะแถวเนี้ย
ครับ
ไม่พอท่านผู้ชมคุณเห็นไหมหนูลำลูกกา บิ๊กไบค์4สูบ ใส่ท่อหนู ลำลูกกา
ลำลูกกา
มานั่งนี่เลยมา นั่งเลยคอนเซปต์มายังไงเนี่ยแต่
คอนเซปต์เหรอ ก็เหมือนโซนิกทั่วไปพี่มันต้องใส่ท่อสูตรแบบนี้ครับ
มันคือบัญญัติไตรยางศ์มาจากไหน
โซนิก ที่เขาขี่กันก็มันต้องเป็นแบบเนี้ย <laughs> เขาต้องใส่ท่อสูตร
มันก็เลยต้องมาท่อหนูลำลูกกา
ต้องมาใช่ต้องมาทรงนี้
สั่งตีใหม่
ครับ
บอกนะหนูว่ายังไง
เอาไปใส่โซนิกตัวพันครับ
เขามีถามไหม
เขาก็ถามอยู่
ว่า
มีเหรอ
<laughs> ใส่โซนิกพันครับ หนูลำลูกกาตอนนี้ปลายท่อเท่าไหร่
<laughs> ปลายท่ออันนี้น้าหนูเขาทำมาให้ครับ
เท่าไหร่
เขาทำมาให้เลยฮะ
หมายถึงให้
ให้มาครับ
เฮ้ย
ไปบอกเขาเขาก็ให้มา <laughs> ครับ
ไม่หมายถึงว่าไม่คิดตังค์เลยเหรอ
ครับก็ให้รีวิวให้หน่อยหนึ่งครับ
นั่นหนูครับ
<laughs>
ให้ผมมั่งก็ได้นะครับนะ <laughs> โอ้โห ยอม เสียงเป็นไงอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวได้ฟัง แล้วตัวนี้สี่สูบนี้คือคอฟู
ฟู
มาเลย
ครับ ฟูก็เอามา ตัดต่อแปลงกันใหม่ครับ
เชื่อมใหม่ ตรงนี้ใช่ไหม
ครับท่อน
ที่มีสีใหม่อยู่
ครับนู่นด้วยครับ
เอาเหรอ
ตั้งแต่คอมาเลย ขยับใหม่หมดเลยมันเป็นท่อของ ZX14 ครับ
สุดติ่งกระดิ่งแมวครับเกียร์ยงเป็นบูชินะครับ
ชิ
ของแต่งแว้นมาใส่กับ <laughs> จะบอกว่าบิ๊กไบค์ก็ไม่ใช่อะ โซนิกพัน double R อย่างนั้นปะ
ใช่ครับ
น้ำมันอะไรออกเทน
แก๊ส95ครับ
โอ้โหหยอกหยอกหยอก โอ้โหท่านผู้ชม มีอะไรอีกไหมเต็ก
ไม่น่ามีนะพี่
เราเชื่อมต่อโครงนี่ยืดเท่าไหร่เนี่ยหมายถึงจากโซนิกเดิม
ไม่เคยวัดครับ
พี่รู้สึกมันยาวมันยืดออกนะ
อ๋อยาวกว่าครับใช่ตัวเครื่องมันใหญ่อะ
ยืดไปเท่าไหร่ได้
ไม่เคยวัดพี่
แต่พอสมควรเลยนะ
ยาวครับ
น่าจะมีสัก10ประมาณ 4-5 นิ้วได้ไหม
น่าจะได้อยู่พี่
น่าจะมีนะ
ครับน่าจะมี
คิดว่าจริงๆแผงคอหน้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะตรงคอยปะ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะอยู่บริเวณนี้คิดว่าโดยหลัก
มันเอาเข้ามาได้สุดแค่นี้ครับนี่พยายามทำให้สั้นที่สุดแล้วครับ
เรายึดเครื่องตรงไหนมั่ง
ก็มี
หูยึดเครื่อง
หูล่างอะ
หูล่าง
บนหลังแล้วก็
หลัง
คางเสื้อสองตัวครับ
เสื้อ ทั้งหมด4ตัว
ครับ
แล้วที่ยึดกับโครงเดิมคือตรงไหนฮะ
โครงเดิม
ของโซนิก
ของโซนิกมีแค่ บนหลังข้างล่าง แล้วก็ ตรงกลางอีกจุดหนึ่งสามจุดครับโซนิกเดิม
ข้างล่างไม่มียึดอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีครับมีตัวนี้ตัวเดียวครับ
ปล่อยโล่งเลย
ครับ
โอ้โห ไม่มีอุ้มด้วยนะฮะ
ไม่มีโคไม่มีดามล่างครับ ก็จุดยึดก็ทรงเดิมของบิ๊กไบค์เลยครับ
คือเอาองศาเครื่องให้ตรงก่อน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ขึ้นหู
ใช่
ถักโครง
ใช่ครับ
วิศวกรมโยธา
วิศวกะครับ
หาทำไปเรื่อยท่านผู้ชมไม่รู้จะบอกว่าไงครับสุดแล้วแหละท่านผู้ชมสุดจริงๆใช้งานได้จริงด้วยขับไปไหนคนก็มองใช่ไหม
<laughs> โดยเฉพาะจ่าครับ
จริงเอาเหรอจ่าโดนแล้วเหรอ
ยังครับยังครับ
แกเห็นแล้วบอกว่าไง
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ดูใต้เบาะหน่อยมีอะไรไหม
<laughs> ใต้เบาะครับมีหม้อแบตครับ
แบตนี้ใช้กี่แอมป์อุ้ย3ลูกเลย
3 ลูก 15 แอมป์ครับรวมกันเลย
15 แอมป์แล้วจบอะไรมาเนี่ย
จบช่างยนต์ครับ
อ๋อก็เลยมาสายนี้เลย
ใช่ครับชอบ
ง่ายหรือยากครับแต่ถ้าเทียบกันกับ แต่งรถแว้นทำสไตล์รถ150 300อย่างเงี้ย ยากหรือง่าย
มันก็
ทำคืนนี้ขึ้นมา
มีทั้งยากทั้งง่ายพี่
ปวดหัวไหม
บางทีถ้าคิดไม่ออกก็ปวดหัวครับ
มีโปรเจกต์ที่จะเพิ่มถังขนาดถังน้ำมันขึ้นอีกไหมครับ
<laughs> ตอนแรกก็เคยคิดนะครับแต่ผมไม่ได้ไปไหนไกลฮะเลยเอาแค่นี้พอ
เผื่อไปออกทริปน้ำไม่อาบอะไรเงี้ย
อื้อหือ โดนตั้งแต่พิจิตรซะมั้ง
ครับผม <laughs> ตามนั้น
<laughs> ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูรวมๆหน่อยครับเต็กมีอะไรอีกไหม
มี quickshift ครับ
quickshift ด้วย ไหน
แต่ยังไม่ได้เกี่ยวสปริงครับ <laughs> ต้องใช้สปริงเกี่ยวด้วย
quick shifter
มีครับ
โหด คือได้มากับนี้เหรอ
สร้างเองครับเดินระบบเอง
เก่งว่ะ
ครับ
25 ปีทำได้แค่นี้ไม่ธรรมดานะครับผมเชื่อว่าถ้ามีโปรเจกต์ต่อไปน้องเขาคงจะทำแบบ ให้มันแบบ ละเอียดขึ้นเนาะ
ครับ
อันนี้มันตามสไตล์ใจกูอะ อารมณ์ประมาณนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ตามใจผมครับ <laughs>
กูพอใจตรงเนี้ยกูทำอย่างเงี้ยใครจะอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ยอม
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นทำให้มันดีครับ <laughs>
ใครจะส่งเครื่องมาก็บอกนะครับถ้างั้น
ครับ
<laughs> ดิบ เถื่อนโหดโซนิกประเทศไทย 1,137 ซีซี นี่คือประเทศไทย สุดโลกครับมีอะไรไหมเต็กเสริมท่านผู้ชมไหม
เครื่อง เครื่องยังไม่ติดเลยพี่
เครื่องยังไม่ติดเลย
ครับ
เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนครับจินตนาการไว้ครับท่านผู้ชมว่า เสียงมันจะออกมารูปแบบไหนถ้าผมมันก็คือบิ๊กไบค์แต่มันขัดกับ character ของรถอะครับที่มันเป็นโซนิกพอเรานั่งโซนิกปุ๊บเสียงบิ๊กไบค์มันมามันไม่ใช่มันดูขัด เหมือนเรากำลังกินสเต็กกับน้ำบูดูฮะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงท่านผู้ชม เอา ฟังเสียงกันเลยได้ไหม
ได้ครับ
นี่ ลอง ท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าผมกำลังนั่งเจ้าตัว โซนิก แต่มันอยู่ในร่างของบิ๊กไบค์ พี่เบิ้ลได้ไหม ท่านผู้ชมดูเสียงนะเสียงนะหนู ปิดตรงไหน
ตับสวิงครับ
ร้อย ร้อย บอกได้คำเดียว มันมาก ท่านผู้ชมนี่องศาการนั่งนี่ผมเป็นคนที่ตัวเล็กนะสูง167สูงประมาณเนี้ย ถ้าผมนั่งอย่างเงี้ยมันก็จะใกล้กับกองอากาศความร้อนก็จะมาตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
เต็ม
ขึ้นมาหาครับ
ท่านผู้ชมมาใกล้ๆมาโกมาใกล้ๆหน่อยตรงนี้มองดูดีๆนะครับการใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีความลำบากอยู่นิดนึงถ้าเป็นผมนะ คือความร้อนเนี่ย จากเครื่องอะครับจะเข้ามาที่ขาโดยตรงเลยไม่พอครับเข้ามาที่ด้วย ถ้านั่งแบบนี้นะ แต่ถ้าเรานั่งแบบลักษณะที่ออกมาอีกนิดนึง ทีเนี้ยมันจะมีการลมโฟลว์ออกแล้วนิดนึงช่วยได้แต่เราจะได้ feel ความเป็นบิ๊กไบค์หมอบๆนิดนึง เห็นไหมฮะ เวลาเรานั่งแบบนี้ไหมเต็ก
แบบนี้ครับ
หรือแบบนี้
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นพี่
ถ้าเป็นพี่แบบนี้นะนี่ ไม่ถึงขนาดนั้นต้องแบบนี้สบาย
ครับ
น่าจะมาสักประมาณ 4-5 นิ้วเนาะ
ครับ
โดยประมาณได้ เฮ้ยไม่เร็วครับท่านผู้ชมไม่เร็วไม่เร็วเลย ถ้านั่ง ดูท่านั่งดูอะไรคือไม่เร็วเลยความร้อนขึ้นตรงนี้ไหม
ขึ้นครับ ตอนจอดขึ้นครับ
รู้สึกไงเหมือนแบบประมาณอยู่
ซาวน่าฮะ
ความรู้สึกท่านผู้ชมลองเอาหน้าไปใส่คอมเพรสเซอร์แอร์
ครับ
ข้างนอก <laughs> อารมณ์นั้นไหม
ประมาณนั้นพี่
หายใจเข้านี่แบบ <laughs> เผาเผาเผา ติ๊กเอ้ยแกก็ทำไปเนาะแต่บอกเลยครับท่านผู้ชมสมควรสนับสนุนฮะ นี่คืองานฝีมือของคนบ้านๆจริงๆนะครับท่านผู้ชมดูว่าบ้านของน้องเต็ก ไม่ได้เป็นบ้านที่มีเงินฐานะอะไรมากมายแต่น้องทำทั้งหมดเนี้ยด้วยใจด้วยฝีมือที่ตัวเองมีผมอยากให้มีองค์กรหนึ่งนะครับเข้ามาสนับสนุนคือถามว่ารถพวกนี้ผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายแน่นอนแต่ผมอยากให้ทำแล้วให้สามารถอะไรนะโกเขาบอกว่าอะไรนะมีวิศวะ คอย ตรวจสอบแล้วออกใบได้ คือรองรับใบรับรองว่ารถพวกนี้มันมีความแข็งแรงทนทานและปลอดภัย ถ้าผมว่าทำพัฒนาได้นี้ใส่โครง fairing ได้นะ
ได้เลย
ขึ้นหล่อไฟเบอร์ขึ้นมา แล้วทำให้มันดูสวยงาม
ใช่ครับ
ส่งขายต่างประเทศเอาเงินเข้ามา อาจจะดูไร้สาระสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบ นี่คือความสุดของประเทศไทยโซนิก 1137 ซีซี สุดท้ายละ
ครับ
ฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อย โอเคครับ ไม่มีอะไรฝากใช่ไหม
ครับไม่มีครับ
Facebook ก็ขึ้นตรงหน้านี้นะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามช่างเต็กได้ เราคงจะได้เห็นโปรเจกต์ดีๆของน้องในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนครับ เต็กขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ S Moto Thailand ครับ อยู่กับเต็กแล้วก็ Sonic 1137 cc สุดประเทศไทยคันนี้ครับ